ไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็แบบว่า วันนี้นะคะก็จะมีความแปลกหูแปลกตาเพราะว่ามิวแบบว่าได้แขกผู้มีเกียรติเข้ามาหนึ่งคน ซึ่งคือพี่เขาว่าเปิดร้านอยู่ข้างๆร้านแม่มิวแล้วก็คือแกจะทำเล็บนะคะ ทุกคนช่วงนี้มีโปรด้วยทำเล็บรับตัดเล็บขบอะไรเงี้ยมีทุกอย่าง
ล้าง ล้างสีเจลฟรีค่ะ
ใช่ทุกคนถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครมานะคะ ที่ตลาดร้านเมืองก็คือแบบว่าอยู่ข้างกันแล้วก็สนิทเนี่ยแหละ แล้วก็พากันไปดูสวนทุเรียนดูเอ้ยดู ดูเออ
ตลาด
นั่นแหละ แล้วก็ดันแบบไปเจอแบบพวกเนี้ยทุกคนก็เลยซื้อมาก็เลยเกิดคลิปนี้กันขึ้นมานะคะปกติไปทำกินอย่างนี้หรอ
กินอยู่
ชอบไหม
ชอบอยู่
กินอย่างก่อนอันดับแรกอ๋อ
ราชาของเรา
เอาเลยเริ่มเลย
เธอกินก่อนสิ
เริ่มเลยอ๋อขอขอหน่อยหน่อยอ๋อ อันเนี้ยทุกคนมิวไปได้มาในราคาที่แปดสิบบาทเป็นหมอนทองนะหมอนทองแปดสิบบาทตอนนี้ จะอยู่ซอยแรกทางขวามือร้านที่สองนะคะนี่
หอมมาก
แต่ราคาถูกอ่ะจะไม่เหมาะสำหรับคนที่เขาชอบกินแบบว่ากรอบนอกนุ่มในเนาะ
อืม ราคาก็ตามตามเนื้อเรื่องค่ะ
อืม อืมหอมมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
มันเป็นยังไงทำไมมันยิ้มกลุ่มกิม
มันอร่อยมากค่ะ
<laughs> คือพี่แกมีความอยากทำ YouTube ทุกคนแต่ว่าเขายังไม่กล้าเล่นกับกล้อง มิวก็เลยมิวก็เลยพาเขาออกกล้องก่อนเผื่อแบบจะได้ชินแล้วก็ได้รู้มุมตัวเองว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงควรอัดคลิปไปทางแนวไหนอย่างเงี้ยทุกคนแบบ
ครั้งแรก อืม
อืมอร่อยอ่ะ อืม
งดพูดนะคะ
มันอร่อยมากอ่ะ ถ้าคลิปไหนอร่อยก็คือจะไม่มีคนพูดอะไรเลย
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยมาก แต่มันนิ่มเนาะมันนิ่มแบบว่า คือแบบมิวก็กินอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบกินกรอบอ่ะจะจะไม่ผ่าน
ไม่ชอบ
อืม อืม
อร่อยมากค่ะ
เล็บอ่ะ
เมื่อกี้สระผมกัน แล้วก็ม้วนผม
อืม อืม
อืม
อืม ผ่านมาแล้วครึ่งคลิปมีละอืมอืมอืม อืม
ขอนิดหน่อยเนาะ
เอาเลย
ออกเองค่ะ
อืม
อืม อืม
แล้วคือแบบคลิปนี้คือหน้าเปลี่ยนมากอะทุกคนเพิ่งทำสีครั้งแรก
เมื่อวาน
<laughs> ทำเมื่อวานถ่ายคลิปวันนี้
สีอะไรนะ
สีกาแฟ
กับ
กาแฟยังไง
ข้าวสี
กับสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ทุกคน
ได้มาเป็นสีอะไรเขียว
วงกลมมา ตรงไหนที่มันเป็นน้ำเงินกับสีกาแฟวงกลมมาให้หน่อย จะได้รู้ตัวเองว่าเออมันเป็นจริงๆนะ นี่ทุกคนปกติเราจะกินแบบสองคลิปที่ผ่านมาคือเราไม่มีเลยมังคุด
เราลืมโชว์ขอโทษค่ะ
คลิปนี้มีแล้ว แบบมีความเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดเนาะคือแบบจับปุ๊บกินเลย
อืม เออ
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
เรากับฟินกันสองคน
อืม อืม
อืม
เป็นการแบบ มันต้องเป็นคนชอบกินผลไม้จริงๆอะ ถ้าอย่างนั้นเราควรไปแบบบุฟเฟ่ผลไม้อะมันจะคุ้มกับพวกเรามาก
มีที่ไหนอ่ะ
เชียงใหม่มีนะทุกคนที่ผ่านมา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท บุฟเฟ่ทุเรียนด้วย มังคุดเงาะมีทุกอย่างเลย
ที่ไหนคะ
มันปิดไปแล้วกะ
อ๋อเหรอ
อืม มันจัดแค่ช่วงเหมือนอาทิตย์เดียวอะทุกคนไม่แชร์ไว้หน้าเพจเดี๋ยวเดี๋ยวแปะไว้ให้เผื่อแบบ
อืม
ยังมีโปรอยู่อะไรเงี้ย
อร่อยเนาะ
อืม การทำยูทูบเบอร์คือแบบว่ามันจะน้ำหนักนะที่ได้มาอย่างแรกเลย น้ำหนักจะมาก่อน แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเรื่องเงิน ซึ่งได้ไม่ได้ก็ว่าอีกที อืม อร่อย
ปอกเองค่ะ
อืม
หาเจ้า
อ๋อลืมอ่ะ <laughs> ว่าอะไร ว่าอะไรพี่แพมเข้าปากไปแล้วยังออกมาอยู่อ่ะ อืม
อร่อยก็
อืม อืม มันหวานอ่ะ
ฉันอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> ฉันอิ่มแล้ว
หนึ่งอย่างเลยก็คือพี่แพมไม่สามารถไปถ่ายรายการกินได้
กินได้นิดเดียวเนาะ
ทำไม่ได้เลย คนไปแนวท่องเที่ยว ดูทรงละ
เหรอ
<laughs>
สอนเขียนคิ้วหน่อยสิ
นี่ก็สักมาเหมือนกัน <laughs> มีทุกคน อันนี้ภูใหญ่มาก
ยก
สามรู เออสามโล สามรูคือ
สามเม็ดพูหนึ่ง
อืม อันเนี้ยลูกเนี้ยสามโลทุกคนดูดิ ใหญ่มากอ่ะ
กิโลละแปดสิบเนาะ
อืม อืม
ถูกมาก
หาได้จากไหนอะแบบ อยู่ข้างสวนได้ราคานี้ไหมตอนเนี้ย
เพราะเพราะว่าได้อยู่
หรอ
อืมกิโลละสิบกว่าไหม
อืม
เขาเหมาเป็นส่วนเป็นตันอย่างเงี้ย
หมอนทองแปดสิบอะ
อืม
มันโอเคเลยนะ เพราะแม่เป็นคนกินกรอบไง
อะไรอย่างก็ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินทุเรียนโลละแปดสิบ
เออ
อืมปกติแบบว่าร้อยอัพอ่ะ
อืม
สองร้อยสามร้อยใช่ไหม
ใช่ ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนะ ก่อนมาเนี่ย
อืม หู
สุดยอดเนาะ
อร่อยไหม
อืม
เห็นกินแล้วแบบ ฉันอิ่มละเห็นเธอกินฉันอร่อยเอ้ยเห็นเธออร่อยเราก็อิ่มละ
อืม
อิ่มใจอิ่มแต่
อืม
อร่อยไหม
แล้วคือพี่แพมเขาแบบ ไปดูคลิปทำกินทุเรียนของมิวคลิปที่แล้วมาไง แล้วแกเลยมีความคิดว่าเออมันดูอร่อยอ่ะ
ขอกินด้วย
อีนี่น่าด้านมาก อีนี่น่ารักมากเธอออกไป ไม่เป็นไรหรอกแบ่งมันอืมไม่แบ่งสิเขาจะใจดีเรื่องนี้มาได้เอามาเอาไป มึงเข้าได้มึงหาทางออกไม่ได้ นี่เอานี่ อืม โอ้เออหยิบลงมาเลยหยิบไปเลยหยิบขึ้นไปเลยหยิบขึ้นไปเลย เธอออกมาสิเธอออกมาค่ะมาเห็นมั้ย เออเละหมดแล้วเละละไม่มีละไปไหนแล้วไปแล้ว
เข้ามาได้ยังไง
ระวังมีอายุสั้นกว่าหนึ่งวันนะ เป็นว่าแมลงวันเขามีอายุแค่หนึ่งวันจริงหรือเปล่า
ไม่
จริงเหรอ
อืม
ก็แมลงวันมีมีอายุแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ตายละ
ไม่ใช่ว่าไป
น่าจะเรียนมาคนละหลักสูตร
<laughs> เออประเทศไหนนี่
อายุขัยแมลงวัน ลองควิตี้ ได้มีผู้ศึกษาในต่างประเทศพบว่าร้อยละห้าสิบของแมลงวันที่เกิดจะตายในระยะ สามถึงหก วันแรก และมีจำนวนน้อยมากที่จะมีอายุยืนยาวถึง แปดถึงสิบ วัน
ลำอ่ะ
จะมาซกมกนิดนึงอะ
ไม่ปกติไหมล่ะ
ไม่ คนดีๆมันก็มากินกันอีหลอก เลือกหยิบบะทูอิมอืม
อิ่มเหรอ กินเลย
อืมเอาเลย
โยนกันไป โยนกันมา
เริ่มละทุกคนมันเป็นมันเริ่มเป็นการที่แบบอันนี้ละ อืมลูกเล็กมากอันนี้ทุกคนมังคุดจะสี่โลร้อยแล้วก็เงาะสามโลร้อย
อืม
คุ้มนะ
ตลาดเราเป็นตลาดอะไรนะ
ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเชียงราย
ที่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ภาคเหนือเลยเหรอเชียงรายหรือเปล่า
ใช่ไหม ภาคเหนือปะ
ใครเชียงราย
ภาคเหนือ
หรอ
ทุกคนลองไป search ดูนะ
เอา <laughs> อีนี่แหละ
ตลาดร้านเมืองอะ
อีนี่แหละต้องไป search หาข้อมูลมา แต่หลายๆคลิปก็คือแบบพี่มิวถ่ายแบบอาหงอาหารทั้งหมดก็คือมาจากตลาดร้านเมืองนี่แหละทุกคน
อืม
เอออ่ะ
ดีนะไม่มีอะไรร่วง
<laughs> ทุกคนคงไม่เห็นหรอก
บอ
เชื้อโรคยังจับไม่ทัน
อืม แบบว่าบ่มีอย่างกำอู้อย่างร่วงออกไปไง
อืมอืม เมื่อกี้นั่งปอกกันอยู่ แล้วมังคุดตกทุกคน
ร่วงเยอะเลย ไม่ใช่มังคุดนะ <laughs> อะไรอย่างกับโมโห
คลิปนี้ก็คือแบบว่าจะมีความแบบพูดเมืองเยอะมาก
มาเพิ่มน้ำหนักนะคะ
อืม
อิ่มอะ <coughs>
มิวก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่แพมอ่ะแกเป็นรุ่นพี่มิวประมาณห้าปีถึงปะ
หรอ ฉันยี่สิบ
สายการเรียนท่องเที่ยว
อืม
เนาะประมาณนี้เนาะ
ห้าเลยเหรอ
ประมาณ รุ่นอะไรอ้อพี่แพมอ่ะ
รุ่นห้าเจ็ดอะ
อืม
เธอรุ่นอะไร
หกสอง
โอ้
ห้าเวลา
<laughs> ห้าห้าเลยแหละ
ถ้าเป็นเรียงเรียงรหัสก็คือเป็นรุ่นทวดอะ
เหรอ
เป็นรุ่นทวดแล้วนะอันนี้ก็คือเป็นรุ่นเหลนแล้วอะ
ที่จบไปแล้ว อืม
อืม แล้วก็คือเป็นเรียนแบบ ท่องเที่ยวมาเหมือนกัน ก็เพิ่งรู้เหมือนกันทุกคน
คนละมอ
ใช่แต่คนละมอแล้วก็อะไรนะ แต่แกอะได้บัตรกรุงบัตรไกด์มา แต่ถามว่าตอนเนี้ยแกทำอาชีพอะไร นี่ เปิดร้านทำเล็บ <laughs> ไม่มีใครเรียนจบมาแล้วตรงสายคือเรื่องจริงอะ
แล้วแต่คนไหม ไม่ชอบอ่ะ
มันเยอะนะเดี๋ยวนี้ เอา
เราชอบไม่ชอบก็เลยเรียนแม่บอกให้เรียนก็เรียน
แล้วไปเรียนยังไงอะ แม่บอกให้เรียนท่องเที่ยว
ตอนแรกจะลงฟู้ดไซอ่ะ
อืม
เสียค่าอะไรหมดแล้วอ่ะ แล้วก็ไปโรงเรียนใหม่
โอ้
เพราะว่า
หลักสูตรสี่ปีเหมือนกันไหม
อืม แต่ไม่ได้ซิ่วอะไรอย่างนี้นะแบบว่า
อืม ยังไม่ทันได้เรียนแต่ก็เริ่มใหม่
เราสะ ใช่อะ ไปเปลี่ยนคณะอย่างเงี้ยเป็นไงเรียนท่องเที่ยวโอเคก็ โอเคไหม
<laughs> ก็ได้ <laughs> ก็ได้อยู่
อันนี้ต้องไปสอบก่อนใช่ไหมไปสอบบัตรใช่ไหมไม่ได้แบบ
ใช่ ใช่
อยู่ๆก็ได้แบบจบแล้วได้อย่างนี้ไม่ได้เหรอ
อืม ไม่ได้ ต้องไปสอบ เพราะว่าเขาเปลี่ยนหลักสูตรแบบเปลี่ยนแบบอันนี้แล้วอะ
พี่แพมเรียนราชภัฏเชียงใหม่เอยเชียงรายเนาะของมิวเรียนเชียงใหม่แต่ว่ามิวคิดว่าหลักสูตรมันยังคงคล้ายกันอยู่ก็คือว่าเรียนเรียนท่องเที่ยวพี่แพมได้เรียนอะไรมั่ง จำไม่ได้เหมือนกัน
ลืมอ่ะ <laughs> เอาคืนหมดแล้ว
เอาหลักๆอ๋อสมมติแบบของมิวใช่ไหมทุกคนแบบว่าอันนี้คือ
การจัดการการการจัดการทัวร์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
วางเฮียนเฮียนแบบว่าเรียนแบบว่าทั่วทั่วประเทศอะจังหวัดนู่นนี่นั่นเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยเรียนหมดเลยอืม
อืม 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 คือแบบเอาง่ายๆทุกคนมิวจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแค่อันนี้ราชภัฏด้วยกันนะคะไม่มองมออื่นเนาะของพี่พี่พี่แพมจะเป็นมอราชภัฏเชียงรายส่วนมิวเชียงใหม่ของมิวว่าทุกคนหลักสูตรก็คือที่ได้เรียนนะ
อืม
จะเรียนทั้งท่องเที่ยวการโรงแรมเรียนไกด์เรียนแบบอะไรวะเรียนชงเหล้า
เออเรียนหมดเลย
เรียนชงเหล้าแล้วก็เรียนอะไรอีกอะการบิน
ตอนนี้ไม่เรียน
พี่แพมได้เรียนอะไรบ้าง
เรียนแบบนี้แหละ
แล้วค่าเทอมประมาณเท่าไหร่
ใช่เทอมหกพันมั้ง
อืม
หกพันกว่าหกพัน
ตอนนี้ก็อาจจะขึ้นแล้วตอนนี้น่าจะเท่าๆกันเจ็ดพัน
เธอเท่าไหร่ อืม
ตอนนั้นพี่แพมได้เรียนหลักสูตรสามเทอมปะ
อืม
อืมแสดงว่าก็ยังเหมือนเดิมเพราะตอนนี้ท่องเที่ยวของราชภัฏเชียงรายก็ยังสามเทอมอยู่
ไม่รู้นะ จะมี summer แฮมอ่ะ
ใช่มันต้องเรียนสามเทอมอะ
อืม
แต่มันแล้วแต่คณะในราชภัฏเชียงรายนะคะทุกคนเพราะว่าเพื่อนมิวก็เรียนเยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้มีทุกคนที่เรียนสามเทอม
ที่เรียนอินเตอร์อ่ะ
อืม กะ
มันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบว่า การท่องเที่ยวและการบริการอย่างเงี้ยมันจะมีสามเอกในในคณะท่องเที่ยวเนาะณตอนนั้นอันนี้รุ่นสุดท้ายที่เรียนนะแล้วไม่มีเลย
อืม อือ
เป็นรุ่นแบบ say goodbye อ่ะ มีท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็การ
อืม
การ การบริการอะไรอย่างเงี้ยการท่องเที่ยวและการบริการแล้วเราเลือกเลือกสายนี้
อือ อืม
มันเป็นอินเตอร์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเกือบไม่รอดไง
อืม
แล้วแบบ พูดมา แล้วแบบ
มันต้องกดปุ่มแปลภาษานะ
แล้วแบบว่า ทั้งหมดมีประมาณหกสิบคนสุดท้ายจบแค่สามสิบกว่าคน
อืม
อืมบางคนเขาย้ายไปแบบท่องเที่ยวธรรมดาเพราะว่ามันมันต้องเรียนภาษาอังกฤษหมดอย่างเงี้ยแต่เอกที่ที่พี่เรียนนี่
อืม
ต้องไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่า ไม่ต้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษแต่เรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เออ อือฮึ
อย่างท่องเที่ยวธรรมดาเธอได้เรียนภาษาอังกฤษ
ไทย
ภาษาอังกฤษด้วยอ่ะแบบเขามีไหมวิชาภาษาอังกฤษหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยเออแต่นี่ไม่ต้องเรียน
มี มีมีมี ก็มันเป็นแบบอินเตอร์เป็นอังกฤษไปอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่
อืม
สบายตรงนี้แหละแต่แบบ
แต่อินเตอร์หกพันนี่ถูกมากเลยนะ
หกอืมถูกอยู่มันไม่ได้อะไรเยอะแยะแค่เป็นภาษาอังกฤษนิดเดียวเอง
แต่มันแต่ไม่มันขึ้นว่าอินเตอร์ไง มันก็ดูดีแล้วอะ
มันก็เหมือนดู
พี่แฮมมีรูปตอนแบบเรียนอยู่ไหม
มีอยู่
มีเหรอส่งมาให้หน่อยเนอะเดี๋ยวจะเอามาขึ้นนี้ให้ทุกคนดู ว่าตอนที่พี่แฮมเขาเรียนท่องเที่ยวเขาเป็นหน้าตาประมาณนี้กับตอนเนี้ยเขาต่างกันเยอะไหมรุ่นพี่ที่จบมาแล้วห้าปีทุกคน
แก แก่แล้วนี่จะสามสิบแล้วเนี่ย
ห่างกันห้าปีนะทุกคนปีนี้มิวยี่สิบเอ็ดใช่ไหมมิวเรียนจบมิวก็ยี่สิบสองพี่แพมแกก็จะสามสิบก็ห้าปีจริงๆอ่ะ
สามสิบบ้าเลย
จะสามสิบไงก็
ฉันยี่สิบหก
มิวจบมายี่สิบสองก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ้อปีหน้า
อืมปีนี้ยี่สิบเจ็ด
อีกสามปี อืม
แก่เนาะ
ปีหน้าก็ยี่สิบแปดอ้อมิวเรียนจบอ่ะใช่ไหมใช่ไหมปีหน้าพี่แพมเท่าไหร่ยี่สิบแปด
หรอ ปีหน้าสเจ็ดเต็มอย่างสแปดอ๋อปีนี้เต็มสหกอย่างสเจ็ด
อ๋อ อืม อืมอืมนั่นแหละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม เธอเกิดเท่าไหร่
เกิดสี่สี่
เท่าไหร่วะสามแปดอะ
สอง ไออย่างคือสามแปด
เนี่ย
ทำไม
หกปีสิเธอเธอห่างจากเราหกปีสิหรือเปล่า
อืม อืม
สองห้าสี่สี่เหรอ
ของมิวอ่ะจะเกิดเดือนเมษา
สองห้าสี่สี่
ใช่เกิดเดือนเมษาพี่แพมใครที่เกิดเดือนเมษาเขาจะทบขึ้นไป
หกปีดิแก ไปเป็นรุ่นห้าปีเหรอ
ไปเป็นรุ่นรุ่นห้าปีแต่ว่าด้วยความที่เกิดเมษาไงแต่ถ้าเกิดใครเกิดหลังพฤษภาลงมาจะได้ไปอยู่หลังรุ่นน้อง
อ๋อ อืม
อืมเพราะว่า
ก็เหมือนเฮียนก่อนเกณฑ์
ใช่เหมือนเรียนก่อนเกณฑ์เพราะว่าเกิดก่อนแค่เดือนเดียวอ่ะ
เรียนก่อน โชคดีไป
อืมเรียนเร็วจบเร็วก่อนทุกคน
อืม
รีบเรียนรีบจบเถอะยุคเนี้ยมันไม่เรียนก็ไม่ได้อะเข้าใจปะ
ไม่เรียนก็ได้
มันเป็นยุคที่แบบว่าป้าข้างบ้านคาดหวังกว่าแม่อะพ่อแม่ยังไม่คาดหวังขนาดเนี้ยจริงๆนะเออดูวุ่นวายอ่ะดูแบบว่าเจอกันเราจะต้องมีคำถามว่าเรียนจบยัง
ยุ่ง ยุ่งอะไร ยุ่ง จบหรือยังน้อง
มีแฟนยังพอเรียนจบแล้วเออ
แต่ง แต่งงานหรือยัง
แล้วก็อืมทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่พอเราพูดทุกอย่างไปแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยลูกป้าได้เงินเดือนเท่านี้นะนี่มันจะเกิดการ
ยุ่ง
วี เอส ทุกคน
ยุ่ง
เออ
ยุ่งเลย
มันดูวุ่นวายอ่ะ
กักกุง
แล้วก็คือแบบว่าคือถ้าถามว่าเหตุผลหลักที่มิวเรียนต่อเพราะอะไรเพราะแม่แค่นั้นเลยต้องการแค่ใบสีขาวมาแปะฝาบ้านให้แต่ก็คือยังเรียนรอดไงทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่เขาไม่ได้มีความตั้งใจเหมือนมิวอ่ะมันก็ไม่รอดแล้วเอาจริงปะอืมแต่อันนี้คือแบบว่ากล้าบอกตามตรงเลยว่าที่จบมาได้ทุกวันนี้เพื่อนแบก
อืม อืม ใช่
กักกุง
กินเลย enjoy นะคะ
อืม enjoy eating นะ พอมาอยู่กับพี่แพมอะทุกคนเราจะเป็นคนที่คิดบวกมาก มากมากเพราะพี่แพมเขาเป็นคนที่คิดบวก
เหรอ
อืม
บวกกว่าทุกคนที่นี่เอ้า
ใช่
ใครรู้จักกฎแรงดึงดูดบ้าง
อืม การใช้ชีวิตเอาจริงๆนะทุกคนเราควรไปอยู่ในจุดที่มันดีอะไม่ใช่ไปอยู่ในจุดที่มันลบอะ
เหมาะสังคมกะสังคมคนรอบข้าง
อืม อืม มันอยู่ในคนที่เขาคิดบวกอ่ะมันก็ดีแล้วต่อให้สังคมนั้นเป็นสังคมที่ไม่ดีแต่เขาคิดบวกอ่ะมันก็ยังมีความสุขกว่าแบบสังคมไฮโซอ่ะแต่เขาคิดลบกันหมดเลยอ่ะเข้าใจก่อเออเข้าใจก่อเกิดออกก่อ
อืม อืม เดี๋ยวกระทบนะ เออ
มันจะแบบเป็นการเปรียบเทียบมากเลยนะแบบสังคมแบบว่าคนที่มีเงินแต่ความคิดคิดลบอ่ะมันจะเป็นการอยู่แบบ
ไม่สนุกอะ
ฉันซื้ออันนี้มาเท่านี้เท่านี้เท่านี้เออเธอมีไหมเธอได้ซื้อไหมอย่างเงี้ยกับเราไปอยู่กับคนที่ไม่มีเงินแต่เขาคิดดีอ่ะมันจะแบบ
อวดกัน
mindset มันจะเปลี่ยนนะทุกคนแบบว่าเอาจริงๆมิวกลับมาบ้านประมาณสามเดือนใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมิวก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าอยู่เชียงใหม่อ่ะไม่ได้มีความคิดบวกเท่านี้ด้วยซ้ำเป็นคนที่อารมณ์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์จะร้ายกว่านี้ด้วยซ้ำ
มาอยู่นี่เป็นอะไร
เข้าใจก่อแล้วก็พอมาอยู่บ้านด้วยความที่แบบเหมือนอยู่ใกล้พี่แพมอ่ะทุกคนแล้วคือเขาเป็นคนคิดบวกใช่คือแบบว่าเพื่อนรอบข้างหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบค่อนข้างแบบว่าอันนี้เลยนะที่แบบว่าเออมันคิดบวกขึ้นแล้วก็แบบว่าเออมันคิดบวกขึ้นแล้วก็แบบเวลาที่เราเจออะไรใช่ไหมเราก็จะบอกมันคือมันเป็นอย่างนี้
จริงเหรอ แต่อะ เราเจอ
เราต้องคิดบวกใช่
เราเจอกันกี่ครั้ง
เกือบเกือบทุกวัน <laughs> แต่ว่ามิวมาอยู่นี่สองเดือนจะสามเดือนแล้วไงพี่แพมเข้าใจเหรอ
แต่เธอเป็นคนอารมณ์ดีไง
ใช่ด้วยความที่เป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วด้วยทุกคนมันก็เลยแบบว่าการเปลี่ยนทุกอย่างอ่ะ
เปลี่ยนพลังงานเข้ากันง่ายรับพลังงานบวกได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
까꿍
ไม่อย่างอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงอย่างขนาดนั้นเสียงน่ากลัวมากเลยนะ
เขาทำร้านใหม่ตรงตรงข้าม
อืม คือถ้าเกิดว่าอยู่ข้างวัดก็ได้ยินก็คิดว่าเสียงเปรตไปแล้ว
<laughs>
มันขนาดนั้นเลยคือความคิด
เธอเคยได้ยินเสียงเป็ดไม่ใช่หรอ
ใช่ มันเป็นเสียงแบบเมื่อกี้ทุกคนอืม
นี่น่ากลัว
เสียงมันแหลมมาก
น่ากลัวเนาะ
อืมเคยไปอยู่บ้านเคยอยู่ตรงข้ามกับวัดไงแล้วทุกวันโกนหรือวันพระใหญ่อะจะได้ยินเสียงอย่างเงี้ย
เขามีเซนส์เธอ
เออคือมันไม่ทุกคนต่อให้ไม่มีเซนส์ก็ได้ยิน
เธอมีเซนส์ไงทุกคนฉันไม่ได้ยินฉันต้องไปนอนข้างวัดเหรอ
มันก็ไม่ต้องแล้วทำไมมันถึงต้องอยากได้ยินก็บ้านมันอยู่ตรงข้ามเออแล้วก็เป็นวันพระวันนั้นเป็นวันที่เขาเวียนเทียนกันอะวันพระใหญ่อะใช่ป่ะ
นี่น่ากลัวเนาะ อืมอืม
แล้วก็อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแบบตอนแบบตีสองตีสามเงี้ยขึ้นมาแล้วแบบแหลมมากทรมานเงี้ยแล้วพอเล่าให้แม่ฟังปุ๊บแม่ก็บอกว่าแล้วก็วันอีกวันหนึ่งอะมีคนตายมา ตรงนั้นมันแบบเผาหรือจัดงานศพตรงหน้านั้นพอดีไงพอเขามาปุ๊บทุกคนก็คือแบบว่าพอแม่ไปดูเลขศาลาแม่ก็เลยไปซื้อหวยถูก
ถูกหวย
อืมแม่เป็นคนที่แบบ
จ้า
ทุกอย่างคือสามารถซื้อหวยได้เลขอะไรก็แล้วแต่แค่แบบละเมอพูดออกมาเป็นเลขแม่ก็เอาไปซื้อแล้วทุกคน
แล้วทำไมมันมันต้องร้องแบบนั้นเนาะวี
ไม่รู้เหมือนเป็นวันพระขอส่วนบนงี้หรอ
มันหิวข้าวเหรอ แล้วมันแบบรูเท่าปาก
แรงไง
ปากเท่ารูเข็มแล้วมันกินไม่ได้อย่างงี้ไหม
อืมอืม อืม
มันแล้วมันหิว
อืมแบบวันพระวันโกนไงพวกนี้มันจะมีแรงขึ้นมาเข้าใจปะถ้าวันธรรมดามันก็ไม่มีแรง
สงสารเนาะ แล้วเขากินยังไงเนาะ
อืมเขาเหมือนยุงหรือเปล่า
สงสารเนาะ ฮะ ดูอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนยุงเหมือนปลาเข็มยุงที่เจาะผิวหนังเขา
มันหมูมีถ่อออกมาก่อ
ก็ก็แม่ชอบบอกว่าเนี่ยถ้าโกหกนะจะตายไปเป็นเปรตปากแหลมๆเนี่ยมันก็ต้องแหลมเท่าเข็มไงมันก็เหมือน
เออปากแหลมแหลม มันมันปากเล็กเท่ารูเข็มแต่แบบว่าทำอะไรไม่ได้ไหมไม่รู้
อืมอืมเอ็นดูมันอะ
เออ
แต่มันก็ทำอันนี้ไม่ดีไว้ไง
อืม
ดูดิทุกคนมัน
เวรกรรมอะเนาะ
มันเยอะมากเลยนะ
อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> แลบแม่ละกัน เนี่ยทุกคนมันยังแบบมันก็ไม่ได้นุ่มนะทุกคนมันก็ยังกรอบๆแข็งๆอยู่
กินไหม
มากินกันไหมคะทุกคนอิ่มแล้วอะคือแบบที่พูดกันเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะอิ่มแล้วมันมีใครจับต้องอย่างทำแล้วอะดูดิทุกคน
อิ่ม พอแล้ว
ลดไปอย่างละครึ่งหมดเลยอะ มันมันมันไม่ไหวแล้วทุกคนไปแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าถ้าอยากให้มิวกับพี่แพมไปที่ไหนอีกหรือว่าแบบว่าคลิปนี้แบบเอ้ยคลิปนี้ enjoy มีแบบคนชวนพูดคุยอะไรเงี้ยก็ request มาแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมิวจะชวนพี่แพมมาออกอีกนะคะบ๊ายบาย <laughs> ล่าเริงกับบ้านมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นี่คือ เรียบร้อยอ๋อยัง
ยัง